สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับดิฉันนะคะ นางสาวภกามาศสวนโพ รับบทเป็นพิธีกรภาคสนาม วันนี้นะคะได้พาทุกท่านมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านอรุโณทัย ซึ่งวันนี้ทางโรงเรียนของเรานะคะ ได้มีบริการการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะคะ ก็คือวัคซีนไฟเซอร์ให้กับเด็กที่มีอายุ 12-18 ปีค่ะ ซึ่งได้รับบริการจากหน่วยงานเคลื่อนที่โควิด -19 อำเภอเชียงดาวนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับบรรยากาศในวันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปรับชมกันค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่จะต้องกรอกข้อมูลก่อนที่จะเข้าไปรับบริการการฉีดวัคซีนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไป ดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับจุดตรงนี้นะคะจะเป็นจุดพักคอยนะคะสำหรับเด็กๆที่กรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของเด็กนะคะ ที่จะได้รับการฉีดวัคซีนกันในวันนี้นะคะ นักเรียนคะ ครูขอถามนิดนึงนะ หันหน้ามาทางนี้นิดนึง แนะนำตัวหน่อยครับ มาจากโรงเรียนอะไรชื่ออะไรเอ่ย
โรงเรียนแกน้อยศึกษาครับ
แกน้อยศึกษาชื่ออะไรครับ
พนุวัฒน์แซ่โจครับ
วันนี้มาฉีดวัคซีนเข็มที่เท่าไหร่
เข็มที่2ครับ
เข็มที่2รู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นนิดนึงครับ
ตื่นเต้นนิดนึงนะคะ มีการเตรียมตัวยังไงบ้างสำหรับวันนี้
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยพักผ่อนมาเต็มที่หรือเปล่าวันนี้
เต็มที่ครับ
พักผ่อนมาเต็มที่นะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่จุดฉีดวัคซีนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามความรู้สึกของเด็กๆนักเรียนที่กำลังรอฉีดวัคซีนกันนะคะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะครูขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะชื่ออะไรคะ
น้ำฟ้าค่ะ
ฟ้ามาจากโรงเรียนอะไรคะ
มาจากโรงเรียนบ้านมือนะค่ะ
วันนี้จะได้ฉีดเข็มที่2ใช่ไหมคะกลัวไหมลูก
ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวนะคะค่ะคิดว่า คงผ่านไปได้ดีด้วยดีเนาะเข็มที่2
ดีค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปถามกันอีกคนนึงนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ชื่ออะไรคะ
พงศธรไส้หล่อครับ
วันนี้มาฉีดเข็มที่2ใช่ไหม
ครับ
กลัวไหมคะ
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวไม่กลัวนะคะมีการเตรียมตัวดูแลตัวเองยังไงบ้างพักผ่อนมาเต็มที่หรือยัง นอนหลับ นอนหลับดีไหม นอนหลับดีไหม
ดี
นอนหลับดีอยู่นะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวอีกคนนึงแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
นงคลานค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไรเอ่ย
โรงเรียนบ้านลิงหลวงค่ะ
ค่ะก็วันนี้มาเข็ม2เหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
เข็มที่2เหมือนกันนะคะกลัวไหมคะนักเรียนสำหรับวันนี้
ไม่ค่ะ
เตรียมพร้อมมาเนาะ โอเคสู้ๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะตอนนี้เรามาอยู่กับคุณครูศิรวิทย์นะคะเดี๋ยวเราไปสอบถามความรู้สึกของคุณครูศิรวิทย์กันนะคะในการดูแลเด็กนักเรียนในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
วันนี้ก็เด็กดีขึ้นกว่าครั้งที่แล้วค่ะ เพราะว่าเรามีการจัดการที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าพยาบาลเนี่ยมีฉีด2จุดเลยทำให้เร็วขึ้นค่ะ
ก็วันนี้เด็กๆเตรียมความพร้อมมาอย่างดี
ใช่ค่ะ เด็กมีการเตรียมความพร้อมอย่างดี แล้วก็เด็กไม่กลัวเข็มเหมือนครั้งที่แล้วด้วยค่ะ
โอเคค่ะเด็กไม่กลัวเข็มนะคะแล้วก็วันนี้มีแบบว่า เป็นลมบ้างหรืออะไรบ้างมีไหมคะ
มีเด็กคนนึงค่ะมีผื่นแพ้ค่ะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่พยาบาลก็ดูแลนักเรียนไปอย่างดีค่ะ
ก็ยังอยู่ในความดูแลของพยาบาลนะคะก็ไม่เป็นอะไรมากนะคะก็แค่ อาจจะเป็นลมนิดๆหน่อยๆอาจจะเกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองค่ะค่ะขอบคุณคุณครูศิรวิทย์ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะแล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดสำหรับที่นักเรียนได้รับการฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เด็กๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณครูขอสัมภาษณ์นิดนึงอันนี้ฉีดกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเจ็บไหมคะตอนฉีดรู้สึกไงบ้าง
เจ็บนิดนึงค่ะ
เจ็บนิดนึงตอนนี้มีอาการยังไงบ้างคะปวดแขนไหม
ยังไม่ปวดค่ะ
ยังไม่ปวดนะคะก็คิดว่าหลังจากการฉีดนี้นักเรียนจะดูแลตัวเองยังไงบ้างถ้าสมมุติว่าเกิดอ่อนเพลียหรือว่าไม่สบาย
ควรไปหาหมอค่ะ
ไปหาหมอนะคะแล้วก็ทานยาพาราเนาะโอเค คนอีกคนนึงเป็นยังไงบ้างคะวันนี้เจ็บไหม
เจ็บค่ะ
เจ็บนะคะเมื่อกี้บอกไม่เจ็บอันนี้บอกเจ็บนะคะฉีดข้างไหนเอ่ยลูก
ฉีดข้างนี้
ข้างซ้ายนะคะก็ตอนนี้ปวดแขนไหมคะ
ไม่ปวดแล้วค่ะ
ไม่ปวดนะคะหลังจากนี้นักเรียนจะดูแลตัวเองไงบ้างคะ
นอนพัก
พักผ่อน
ค่ะ
ก็จะต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ก็จะต้องงดออกกำลังกายก่อนนะคะ อย่างน้อยสักอาทิตย์หนึ่งแล้วกันเนาะค่ะ ค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกคนนึงนะคะ สวัสดีค่ะ คุณครูสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ ชื่ออะไรคะ
นาเดียค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไรเอ่ย
โรงเรียนตชดค่ะ
สำหรับวันนี้นักเรียนฉีดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างรู้สึกเจ็บไหมตอนฉีด
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บนะคะค่ะ ก็ส่วนคนนี้นะคะ เจ็บไหมเอ่ย
เจนนิดิวค่ะ
เจ็บนิดนึงนะคะ ก็จากนี้ก็ต้องดูแลตัวเองกันยังไงบ้างคะ
การพักคอค่ะ
พักผ่อนให้เพียงพอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีอาการปวดแขนปวดหัวหรือเป็นไข้ก็รับประทานยาพารานะคะ ค่ะโอเคค่ะ ค่ะสำหรับบรรยากาศในการฉีดวัคซีนของเรานะคะ ที่โรงเรียนบ้านอรุโณทัยโดยหน่วยงานวัคซีนโควิด -19 เคลื่อนที่ของอำเภอเชียงดาวนะคะ ก็เป็นไปอย่างเรียบร้อยผ่านไปได้ด้วยดีนะคะค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะ โรงเรียนบ้านอรุโณทัยนะคะ ที่ให้เราได้มาถ่ายทำในวันนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ